ต่อในช่วงนี้คุณผู้ชมคะไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นพันจ่าเอกขับรถกระบะมาทีนี้ว่าเขาเมาไปชนเสาสัญญาณไฟจราจรชนรถที่จอดอยู่ทีนี้พอนักข่าวถามนะบอกว่าเดี๋ยวพี่เมาหรือเปล่าตัวเขาบอกว่าบอกไม่ได้แต่ตำรวจเนี่ยจับเป่าแอลกอฮอล์โอ้โหตัวเลขขึ้นไป280 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยนะคะเนี่ยรถกระบะนะขับมาอย่างเร็วเลยพอถึงกลางแยกไฟแดงรถเสียหลักค่ะแล้วไปฟาดกับเสาสัญญาณไฟจราจรแล้วก็ชนกับรถกระบะของชาวบ้านเสียหายไป1คันอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นประมาณสัก5 ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมากลางแยกไฟแดงคลองใหญ่ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองตราดตรวจสอบนะคะพบว่ารถคันนี้ประตูฝั่งซ้ายพังเสียหายล้อยางก็แตกคนขับคือพันจ่าเอกธนันศักดิ์อายุ 42 ปีเป็นทหารสังกัดในจังหวัดตราดนะคะแล้วก็เมาค่ะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บแต่อย่างใดใกล้ๆกันพบรถกระบะสีดำด้านหน้าพังเสียหายเล็กน้อยคนขับไม่ได้บาดเจ็บเช่นเดียวกันไปสอบถามพันจ่าเอกธนันศักดิ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถมาจากบ้านที่บ้านหนองบัวจะมุ่งหน้าตัวเมืองตราดเพื่อกลับบ้านมาถึงจุดนี้ฝั่งตัวเองเป็นไฟเขียวก็จะเร่งเครื่องค่ะคุณผู้ชมเพื่อจะข้ามแยกแต่ว่ารถเนี่ยมันไปลื่นน้ำฝนที่ขังอยู่บริเวณพื้นผิวจราจรรถเลยเสียหลักแล้วก็หมุนไปฟาดกับเสาสัญญาณไฟจราจรจากนั้นถลายไปชนกับรถกระบะคู่กรณีที่จอดติดไฟแดงอยู่ทีนี้นักข่าวถามเดี๋ยวนะถามหน่อยนี่คุณเมาหรือเปล่าตอบกลับมาว่าบอกไม่ได้ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
พอเจอไฟเขียวปุ๊บพอมันขึ้นไฟแดงปุ๊บ ก็เลยเบรกไม่ทัน ก็เลยมา เจอรถที่เขาที่จอดติดไฟแดงอยู่ มันก็เลย เบรกไม่ทัน
ได้ดื่มเหล้ามาไหมมีไหม
จะให้พูดตรงๆหรือเปล่า ก็ พูดตรงๆก็คงไม่ได้หรอกเนาะ
พูดตรงๆคงไม่ได้ถ้าอย่างนั้นตำรวจบอกมาครับมาเป่าซะดีๆเจอเลยพบว่ามีแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายสูงถึง280 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะก็ต้องโดนแจ้งข้อหาเมาแล้วขับถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ